สวัสดีครับ ทุกเช้าอ่านไลน์ให้คมคิด คอยสะกิดเตือนใจให้สงบ ศีลสมาธิปัญญาคุณค่าครบ รู้จักรับ รู้จักเลี่ยงหลบอย่างเท่าทัน ทุกคมคิด คนทำคมคำสอน เตือนใจให้อาทรอย่างสร้างสรรค์ ในวิถีของชีวิตแต่ละวัน ถ้ารู้จักคัดสรรอนันต์คุณ ทุกๆครั้งที่เราท้อขอให้กลั้น อย่าใส่ใจให้สำคัญให้มันวุ่น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช้ให้คุ้ม นี่คือทุนที่ยิ่งใหญ่ในคนทำ ไม่มีใครจะต้องเจ็บไปตลอด จะไม่มีความสุขใดที่งดงาม มันต้องมีวันรอดพ้นพงหนาม ก็คงมีแค่ชั่วยามไม่ยั่งยืน โลกธรรมนำทางให้สร้างสาร ทั้งสองด้านแจ้งชัดไม่ขัดขืน มีสุขทุกข์สองฝั่งที่ยั่งยืน มีดีชั่วต้องก้ำกลืนไว้ในใจ มีสรรเสริญก็มีนินทาคู่ เป็นธรรมะที่ตามดูปุ่มนิสัย ให้พินิจคมธรรมจำใส่ใจ มีสติคัดเลือกใช้ให้สมควรครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ ใจเหมือนกันความรู้สึกไม่เหมือนกันตาเหมือนกันยังมองเห็นต่างกันได้ ปากเหมือนกันวิชาพูด ต่างกันไปคนเหมือนกันถึงได้แตกต่างกัน แสนสั้นนักอย่านำเวลาที่เหลืออยู่ไปทุ่มให้กับความทุกข์เลย ใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุขบ้างรักและสงสารตนเองบ้าง เรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เราเครียดหรือเป็นทุกข์ปล่อยผ่านไปบ้างก็ได้นะครับชีวิตคิดดีมีสุขครับผม